สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับครูมอสอีกแล้วนะครับ ในวันนี้คุณครูก็จะชวนนักเรียนไปศึกษาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพีระมิด ถ้าอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาศึกษาความรู้เพิ่มเติม ในเรื่องของการหาพื้นที่ผิวของพีระมิดกันดีกว่านะครับ การหาพื้นที่ผิวของพีระมิดสามารถคำนวณหาได้จากพื้นที่ของรูปคลี่ของพีระมิด เช่นเดียวกันกับการหาพื้นที่ผิวของปริซึมและทรงกระบอกเลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปสำรวจรูปคลี่ของพีระมิดกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย แต่ก่อนที่เราจะไปสำรวจรูปคลี่ของพีระมิดนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับพีระมิดปกติก่อนนะครับ สำหรับพีระมิดตรงที่มีฐานเป็นรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า เราจะเรียกว่าพีระมิดปกติ พีระมิดปกติใดๆ จะมีสันยาวเท่ากันเสมอ เรามาดูที่พีระมิดแรกเลยนะครับ พีระมิดฐานสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า นักเรียนจะสังเกตได้ว่าถ้าเราคลี่พีระมิดรูปนี้นะครับผม เราก็จะคลี่ได้ในลักษณะดังนี้เลยนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ เราจะเรียกว่าฐานของพีระมิด แล้วตรงนี้นะครับเราจะเรียกว่าหน้าของพีระมิด ซึ่งหน้าของพีระมิดนั้นจะเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีพื้นที่เท่ากันทุกหน้าเลยนะครับ ต่อมานะครับเราไปสำรวจพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า นักเรียนก็จะสังเกตได้ว่าถ้าเราคลี่พีระมิดรูปนี้ออกนะครับ เราก็จะคลี่ได้ในลักษณะด้านซ้ายมือตรงนี้เลย เห็นไหมครับ ในบริเวณตรงนี้นักเรียนก็จะสังเกตได้ว่าฐานของพีระมิดนั้น เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า แล้วหน้าของพีระมิดก็จะมีจำนวนทั้งหมด 4 หน้า ซึ่งหน้าของพีระมิดทั้ง 4 หน้านั้น เป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีพื้นที่เท่ากันทุกหน้าเลยนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราสำรวจอีกสักรูปหนึ่งนะครับเราไปดูพีระมิดฐานห้าเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า ถ้านักเรียนคลี่พีระมิดนี้ออกนะครับ เราก็จะสามารถได้รูปคลี่ดังนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ บริเวณตรงนี้เราก็จะเรียกว่าฐานของพีระมิด ซึ่งหน้าของพีระมิดก็จะมีทั้งหมด 5 หน้า โดยหน้าทั้งหมดนั้นนะครับ ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีพื้นที่เท่ากันทั้งหมด 5 รูปเลยนะครับ หลังจากเมื่อกี้นะครับ คุณครูพานักเรียนไปสำรวจรูปคลี่ของพีระมิดปกติมาแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาพิจารณาการหาพื้นที่ผิวของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าจากรูปนี้เลยนะครับนักเรียนพิจารณานะครับ จากรูปพื้นที่ของส่วนที่แรงเงาสีฟ้าทั้งหมดก็คือส่วนนี้นะครับ คือพื้นที่ผิวข้างของพีระมิด และถ้านักเรียนนำพื้นที่ของส่วนที่แรงเงาสีเหลืองก็คือบริเวณตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นฐานของพีระมิดมารวมด้วย เราจะเรียกพื้นที่ทั้งหมดว่าพื้นที่ผิวของพีระมิด เพราะฉะนั้นนะครับ พื้นที่ของส่วนที่แรงเงาสีฟ้า บวกกับพื้นที่ของส่วนที่แรงเงาสีเหลือง ก็จะมีค่าเท่ากับพื้นที่ผิวของพีระมิดนั่นเองนะครับ หรือเราจะกล่าวได้ว่าพื้นที่ผิวข้างของพีระมิด บวกกับพื้นที่ฐานของพีระมิด จะมีค่าเท่ากับพื้นที่ผิวของพีระมิดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็สามารถสรุปได้เลยนะครับ ว่าสูตรทั่วไปของการหาพื้นที่ผิวของพีระมิดเป็นดังนี้ พื้นที่ผิวของพีระมิดก็จะมีค่าเท่ากับพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดบวกกับพื้นที่ฐานของพีระมิดนั่นเองนะครับ ให้นักเรียนพิจารณาพีระมิดฐานสามเหลี่ยมด้านเท่าและสิ่งที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะครับ กำหนดให้ส่วนของเส้นตรง OA ส่วนของเส้นตรง OB และส่วนของเส้นตรง OC เป็นสันของพีระมิด รูปสามเหลี่ยม OAB รูปสามเหลี่ยม OBC และรูปสามเหลี่ยม OCA เป็นหน้าของพีระมิด ซึ่งมีส่วนของเส้นตรง OX ส่วนของเส้นตรง OY และส่วนของเส้นตรง OZ เป็นส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมแต่ละรูปตามลำดับ จากรูปนี้นะครับ ให้นักเรียนตอบคำถามทั้งหมด 6 ข้อนี้นะครับ ระหว่างนี้นะครับ ให้นักเรียนกดปุ่มพอสเพื่อทำกิจกรรม หลังจากที่นักเรียนทำกิจกรรมเสร็จแล้ว ให้นักเรียนกด play เดี๋ยวเรามาเรียนกันต่อเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบในข้อที่ 1 กันเลยเนาะ ในข้อที่ 1 นั้น ด้าน AB ยาวเท่ากับด้าน BC และยาวเท่ากับด้าน CA หรือไม่เพราะเหตุใดคำตอบคือ เท่ากันนะครับ เพราะอะไรครับนักเรียน เพราะว่าด้าน AB ก็คือด้านนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ด้าน BC ก็คือด้านนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ด้าน CA ก็คือด้านนี้ใช่ไหมครับ เป็นด้านของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า เพราะฉะนั้นครับความยาวในแต่ละด้านย่อมมีค่าเท่ากันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในข้อที่ 2 เลยนะครับ ในข้อที่ 2 ครับ ด้าน OA ยาวเท่ากับด้าน OB ยาวเท่ากับด้าน OC หรือไม่เพราะเหตุใดคำตอบคือเท่ากันนะครับนักเรียนจะสังเกตได้ว่าด้าน OA ก็คือด้านนี้ใช่ไหมครับ ด้าน OB แล้วก็ด้าน OC โจทย์กำหนดให้เป็นสันของพีระมิด ซึ่งในข้อนี้นะครับพีระมิดนี้เป็นพีระมิดปกติ พีระมิดปกติใดๆจะมีความยาวของสันทุกสันยาวเท่ากันเสมอ เพราะฉะนั้นด้าน OA ด้าน OB ด้าน OC ก็จะมีความยาวเท่ากันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในข้อที่ 3 นะครับ รูปสามเหลี่ยม OAB รูปสามเหลี่ยม OBC และรูปสามเหลี่ยม OCA เท่ากันทุกประการหรือไม่เพราะเหตุใดคำตอบคือเท่ากันทุกประการนะครับ จากข้อที่ 1 และข้อที่ 2 นั้น นักเรียนก็สามารถสรุปได้แล้วใช่ไหมครับ ว่ารูปสามเหลี่ยม OAB รูปสามเหลี่ยม OBC และรูปสามเหลี่ยม OCA เท่ากันทุกประการแบบด้านด้านด้านนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในข้อที่ 4 เลยนะครับ ในข้อที่ 4 ครับ หน้าทุกหน้าของพีระมิดนี้มีพื้นที่เท่ากันหรือไม่เพราะเหตุใดคำตอบคือเท่ากันนะครับ เนื่องจากหน้าของพีระมิดนี้ก็คือ รูปสามเหลี่ยม OAB รูปสามเหลี่ยม OBC และรูปสามเหลี่ยม OCA ในข้อที่3เนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีความเท่ากันทุกประการแล้ว เพราะฉะนั้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมในแต่ละรูปก็จะมีพื้นที่เท่ากันนั่นเองนะครับ ต่อมาครับเรามาดูในข้อที่ 5 ครับ ข้อที่ 5 ครับ ด้าน OX และด้าน OY ด้าน OZ มีความยาวเท่ากันหรือไม่เพราะเหตุใดคำตอบคือเท่ากันครับ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าด้าน OX ด้าน OY และก็ด้าน OZ นั้น เป็นส่วนสูงในนี้สังเกตนะครับ อย่าง OX เนี่ยเป็นส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยม OAB ต่อมานะครับ OY ก็เป็นส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยม OBC และสุดท้ายนะครับ ด้าน OZ ครับ OZ ก็เป็นส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยม OCA ซึ่งรูปสามเหลี่ยมทั้ง 3 รูปนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ เพราะฉะนั้นครับความสูงของรูปสามเหลี่ยมก็ย่อมมีค่าเท่ากัน เราก็เลยสามารถสรุปได้ว่า ด้าน OX ด้าน OY แล้วก็ด้าน OZ มีความยาวเท่ากันนั่นเองนะครับ ต่อมาครับในข้อที่ 6 เมื่อพิจารณารูปสามเหลี่ยมทุกรูปที่เป็นหน้าของพีระมิดปกติ ส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมที่ลากจากยอดของพีระมิดมาตั้งฉากกับฐานของรูปสามเหลี่ยม จะยาวเท่ากันหรือไม่คำตอบคือเท่ากันเลยนะครับ นักเรียนก็อ้างอิงตั้งแต่ข้อที่ 1 จนถึงข้อที่ 5 เลยใช่ไหมครับ นักเรียนจะสังเกตได้ว่า รูปสามเหลี่ยม OAB รูปสามเหลี่ยม OBC แล้วก็รูปสามเหลี่ยม OCA เป็นหน้าของพีระมิด ซึ่งส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมที่ลากจากยอดของพีระมิด อย่างรูปนี้นะครับก็คือส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยม OAB ก็คือส่วนของเส้นตรง OX ใช่ไหมครับ อย่างส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยม OBC ก็คือส่วนของเส้นตรง OY ใช่ไหมครับ และอย่างส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยม OCA ก็คือส่วนของเส้นตรง OZ ใช่ไหมครับ จากข้อ 5 ทั้ง 3 ด้านมีความยาวเท่ากัน เราก็เลยสามารถสรุปได้เลยนะครับ ว่าส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยม ที่ลากจากยอดของพีระมิดมาตั้งฉากกับฐานของรูปสามเหลี่ยม จะยาวเท่ากันนั่นเองนะครับ ในทำนองเดียวกันเลยนะครับ ถ้าเราไปพิจารณาพีระมิดปกติ หรือพีระมิดที่มีฐานเป็นรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า เราก็สามารถสรุปได้ทันทีเลยนะครับ ว่าส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมในแต่ละหน้านั้นที่ลากจากยอดของพีระมิดมาตั้งฉากกับฐานของรูปสามเหลี่ยม จะยาวเท่ากันนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ ส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมในแต่ละหน้า ที่ลากจากยอดของพีระมิดมาตั้งฉากกับฐานของรูปสามเหลี่ยมนั้น เรียกว่าส่วนสูงเอียงของพีระมิดนั่นเองนะครับ และหลังจากที่นักเรียนได้ตอบคำถามใน 6 ข้อที่ผ่านมา เราก็จะพบว่าส่วนสูงเอียงในแต่ละหน้าของพีระมิดปกติก็จะยาวเท่ากัน ดังนี้เลยนะครับ และเมื่อกล่าวถึงส่วนสูงเอียงของพีระมิดจะหมายถึง ส่วนของเส้นตรงที่ลากจากยอดของพีระมิดปกติ ไปตั้งฉากกับด้านของฐานของพีระมิด หรืออาจหมายถึงความยาวของส่วนของเส้นตรงดังกล่าวก็ได้นะครับ หลังจากที่นักเรียนได้รู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าการหาพื้นที่ผิวของพีระมิดนั้น นักเรียนก็ต้องนำพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดไปบวกกับพื้นที่ฐานของพีระมิด เดี๋ยวเรามาพิจารณาการหาพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดปกติ ที่มีส่วนสูงเอียงยาวเท่ากันทุกเส้น เช่นรูปกอไก่รูปนี้เลยนะครับ ซึ่งเราจะกำหนดให้เป็นพีระมิดฐานแปดเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า มีฐานยาวด้านละ A หน่วย และส่วนสูงเอียงยาว L หน่วยนะครับ ในการพิจารณาครั้งนี้คุณครูก็จะใช้แอปพลิเคชัน AR สสวท คณิตศาสตร์มัธยม มาช่วยในการสำรวจนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มพิจารณากันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ เรียนกดคำว่าเข้าเรียนแล้วใช่ไหมครับ นักเรียนก็เอากล้องมือถือของเรานั้นไปใส่ในหน้าหนังสือของเราเห็นนะครับ มาแล้ว มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ ระหว่างนี้นะครับ คุณครูก็อยากจะให้นักเรียนกดปุ่มพอสเพื่อที่จะให้นักเรียนไปศึกษา AR มาก่อนนะครับ หลังจากที่นักเรียนศึกษา AR มาแล้ว ให้นักเรียนกดปุ่ม Play เดี๋ยวเรามาเรียนกันต่อนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษา AR มาแล้ว นักเรียนก็จะสามารถสรุปได้เลยใช่ไหมครับ ว่าพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดฐานหลายเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า ก็จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณกับความยาวรอบรูปของฐาน คูณกับส่วนสูงเอียงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันต่อเลยนะครับ ในข้อนี้กำหนดให้พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีฐานยาว 40 เซนติเมตร กว้าง 16 เซนติเมตร และพีระมิดสูง 15 เซนติเมตร จงหาครับ ข้อที่ 1 พื้นที่ผิวข้างของพีระมิด และข้อที่ 2 พื้นที่ผิวของพีระมิด แนวคิดในการแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้นะครับ เนื่องจากพีระมิดนี้เป็นพีระมิดตรง แต่ไม่ใช่พีระมิดปกติ จึงต้องหาพื้นที่ผิวข้างจากพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมแต่ละด้าน วิธีทำนะครับ จากรูปนี้นะครับพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีฐานยาว 40 เซนติเมตร กว้าง 16 เซนติเมตร และพีระมิดสูง 15 เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาหาพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดกันก่อนเลยนะครับ จากรูปนี้นะครับ ให้รูปสี่เหลี่ยม A B C D A B C D ก็คือตรงนี้เนาะ เป็นฐานของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้า ให้ O เป็นจุดยอดของพีระมิดจุด O เป็นยอดของพีระมิดนะครับ ส่วนของเส้นตรง OX ส่วนของเส้นตรง OX ก็คือส่วนนี้เนาะ เป็นส่วนสูงของพีระมิด ส่วนของเส้นตรง OE เป็นส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยม OAB นี่ก็คือส่วนของเส้นตรง OE นะครับ เป็นส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยม OAB ต่อมานะครับ ส่วนของเส้นตรง OF เป็นส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยม OBC ก็คือตรงนี้เนาะ ส่วนของเส้นตรง OF ใช่ไหมครับ จากโจทย์นะครับเราก็จะได้ว่า ด้าน OX ด้าน OX ก็คือตรงนี้ครับ ความยาวของด้าน OX นั้นก็จะยาวเท่ากับ 15 เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ส่วนด้าน AB ก็จะยาวเท่ากับ 40 เซนติเมตร และด้าน BC ก็จะยาวเท่ากับ 16 เซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นครับเราก็จะได้ว่า ความยาวของด้าน XF ความยาวของด้าน XF ก็จะมีค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งของความยาวของด้าน AB ซึ่งความยาวของด้าน AB ยาว 40 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นนะครับความยาวของด้าน XF ก็จะยาว 20 เซนติเมตรนั่นเอง ในทำนองเดียวกันเลยนะครับ ความยาวของด้าน XE ก็จะมีค่าเท่ากับ 8 เซนติเมตรนั่นเองนะครับ เห็นไหมเราก็จะได้ว่าด้าน XF ยาว 20 เซนติเมตร ส่วนด้าน XE ยาว 8 เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ในนี้มาพิจารณากันต่อนะครับ จากรูปนี้นะครับ เนื่องจากรูปสามเหลี่ยม O X E ก็คือรูปสามเหลี่ยมสีชมพูตรงนี้เนาะ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก โดยทฤษฎีบทพีทาโกรัสเราก็จะได้ว่า ความยาวของด้าน OE ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ ความยาวของด้าน OX ยกกำลังสองบวกกับความยาวของด้าน XE ยกกำลังสองนักเรียนก็ไปเอาข้อมูลที่โจทย์กำหนดให้มาแทนนะครับ เราก็จะได้ว่าความยาวของด้าน OE ยกกำลังสองนั้น มีค่าเท่ากับ 15 ยกกำลังสองบวกด้วย 8 ยกกำลังสองในขั้นตอนนี้นะครับ นักเรียนก็ใช้ความรู้เดิมในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เรื่องเลขยกกำลังมาช่วยในการคำนวณเลยนะครับ เราก็จะได้ว่าความยาวของด้าน OE ยกกำลังสองนั้น มีค่าเท่ากับ 289 หรือเราจะกล่าวได้ว่า ความยาวของด้าน OE ยาวเท่ากับ 17 นั่นเองนะครับ ดังนั้นความยาวของด้าน OE นั้นเป็นส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยม OAB เราก็สามารถสรุปเลยได้ทันทีนะครับว่าส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยม OAB ก็จะยาว 17 เซนติเมตรนั่นเองเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยเนาะ จากรูปเดิมนี่แหละครับ เนื่องจากรูปสามเหลี่ยม OXF ก็คือสามเหลี่ยมสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก โดยทฤษฎีบทพีทาโกรัส เราก็จะกล่าวได้ว่าความยาวของด้าน OF ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับความยาวของด้าน OX ยกกำลังสองบวกกับความยาวของด้าน XF ยกกำลังสอง นักเรียนก็แทนค่าลงไปในสูตรนี้เลยนะครับ จากโจทย์ที่กำหนดให้ เราก็จะได้ว่าความยาวของด้าน OF ยกกำลังสองนั้น มีค่าเท่ากับ 15 ยกกำลังสองบวกด้วย 20 ยกกำลังสอง ซึ่งเราก็จะสามารถคำนวณได้เลยนะครับ ความยาวของด้าน OF ยกกำลังสองก็จะยาวเท่ากับ 625 ซึ่งความยาวของด้าน OF ก็จะยาวเท่ากับ 25 นั่นเองนะครับ ซึ่งความยาวของด้าน OF เป็นส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยม OBC ดังนั้นนะครับเราก็จะกล่าวได้ว่าส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยม OBC ยาว 25 เซนติเมตรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยเนาะ เนื่องจากพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม ABCD เท่ากับผลบวกของพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม OAB รูปสามเหลี่ยม OBC รูปสามเหลี่ยม OCD และรูปสามเหลี่ยม ODA จากรูปนะครับเราก็จะสรุปได้ว่านะครับ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม OAB เท่ากับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม OCD และเรียนสังเกตต่อเลยนะครับ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม OBC ก็จะมีขนาดเท่ากับนะครับ มีพื้นที่เท่ากับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ODA นะครับ เพราะฉะนั้นครับ พื้นที่ผิวข้างของพีระมิดก็จะมีค่าเท่ากับ 2 ไปคูณกับวงเล็บของเศษ1ส่วน2คูณกับ 40 คูณ 17 ไปบวกกับ 2 คูณด้วยวงเล็บของเศษ1ส่วน2คูณกับ 16 คูณกับ 25 หรือมีค่าเท่ากับเห็นไหมครับ ในขั้นตอนนี้เนาะนักเรียนก็คำนวณหาผลลัพธ์ในก้อนที่ 1 ก่อนนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับ 680 และนักเรียนก็มาคำนวณหาผลลัพธ์ในข้อนี้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 400 ดังนั้นพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดนี้ ก็จะมีค่าเท่ากับ 1,080 ตารางเซนติเมตรนั่นเองเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในข้อที่ 2 เลยนะครับ พื้นที่ผิวของพีระมิด ในการหาพื้นที่ผิวของพีระมิดนั้นจากสูตรนะครับ พื้นที่ผิวของพีระมิดเท่ากับพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดบวกกับพื้นที่ฐานของพีระมิด ซึ่งพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดนั้นเราคำนวณมาจากข้อที่ 1 แล้วใช่ไหมครับ ในข้อนี้นั้นพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดมีค่าเท่ากับ 1,080 ตารางเซนติเมตร และพีระมิดนี้เป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะฉะนั้นครับ พื้นที่ฐานของพีระมิดก็จะมีค่าเท่ากับ นักเรียนก็เอาความยาวของด้านของฐานไปคูณกับความกว้างของฐานใช่ไหมครับ ก็จะมีค่าเท่ากับนะครับ พื้นที่ฐานของพีระมิดมีค่าเท่ากับ 40 คูณด้วย 16 นักเรียนก็คำนวณในวงเล็บก่อนนะครับ ซึ่งคำนวณในวงเล็บเราก็จะได้ว่า 40 คูณด้วย 16 นั้นมีค่าเท่ากับ 640 ดังนั้นนะครับเราก็สามารถสรุปได้เลยว่าพื้นที่ผิวของพีระมิดมีค่าเท่ากับ 1,720 ตารางเซนติเมตรนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับในข้อนี้เริ่มมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น แต่ถ้านักเรียนได้ออกแบบและวางแผนการคำนวณไว้ ก็จะทำให้การคำนวณของเรานั้นง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปการหาพื้นที่ผิวของพีระมิดกันเลยดีกว่านะครับ โดยทั่วไปสูตรการหาพื้นที่ผิวของพีระมิดเป็นดังนี้ พื้นที่ผิวของพีระมิดมีค่าเท่ากับพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดบวกกับพื้นที่ฐานของพีระมิด และการหาพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดฐานหลายเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า ก็จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณกับความยาวรอบรูปของฐาน คูณกับส่วนสูงเอียงนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปพร้อมกันกับครูในวันนี้แล้ว นักเรียนก็ทราบแล้วใช่ไหมครับว่าการหาพื้นที่ผิวของพีระมิดนั้น มีสูตรในการคำนวณอย่างไร และถ้านักเรียนต้องการหาพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดฐานหลายเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า นักเรียนต้องใช้สูตรอย่างไร ในครั้งต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฝึกใช้สูตรในการหาพื้นที่ผิวของพีระมิดกันดีกว่านะครับ ไว้เจอกันใหม่ครั้งถัดไป สวัสดีนะครับ บ๊ายบายครับ